สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบเพลย์ออฟนัดที่สองคาราบากแพ้กับดินาโมซาเกร็บไปศูนย์ต่อสองรวมผลสองนัดก็เป็นดินาโมซาเกร็บที่เอาชนะคาราบากไปห้าต่อศูนย์ เลสตาเบลเกรดเอาชนะโบโดกลิมสองต่อศูนย์รวมผลสองนัดก็เป็นเลสตาเบลเกรดที่เอาชนะโบโดกลิมไปสามต่อสองสโลวันบาติลาวาเอาชนะมิทิแลนด์ไปสามต่อสองรวมผลสองนัดก็เป็นสโลวันบาติลาวาที่เอาชนะมิทิแลนด์ไปสี่ต่อสามและสลาเวียปรากเอาชนะลิวไปสองต่อหนึ่งรวมผลสองนัดก็เป็นลิวที่เอาชนะสลาเวียปรากไปสามต่อสองนะครับ เราดูผลฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษกันบ้างนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่สองวูลแฮมตันเอาชนะเบอร์ลี่ไปสองต่อศูนย์ เอ เอฟ ซี วินเบิลดันเสมอกับอิสวิททาวน์สองต่อสองดวลจุดโทษก็เป็น เอ เอฟ ซี วินเบิลดันที่เอาชนะอิสวิททาวน์ไปสี่ต่อสองเวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะบอร์นมัธหนึ่งต่อศูนย์โคเชสเตอร์แพ้กับเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อหนึ่งคาร์ดิฟแพ้กับเซาท์แฮมป์ตันสามต่อห้าสวอนซีแพ้กับวีคอมศูนย์ต่อหนึ่งและนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เสมอกับนิวคาสเซิลหนึ่งต่อหนึ่งดวลจุดโทษก็เป็นนิวคาสเซิลที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสี่ต่อสามนะครับ ผลฟุตบอลเดเบโพคานเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่หนึ่งคาไซเยนาแพ้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปศูนย์ต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สามเลอัลบายาโดลิดเสมอกับเลกาเนสศูนย์ต่อศูนย์แอตเลติกบิลเบาเอาชนะบาเลนเซียหนึ่งต่อศูนย์แอตเลติโกมาดริดเสมอกับเอสปันยอลศูนย์ต่อศูนย์และเลอัลโซเซดาดก็แพ้กับอาราเบสไปหนึ่งต่อสอง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาร์เซโลนามีอยู่เก้าคะแนนที่สองเป็นบียาร์เรอัลมีอยู่เจ็ดคะแนนที่สามเป็นเซลตาบิโกมีอยู่หกคะแนนที่สี่เป็นแอตเลติโกมาดริดมีอยู่ห้าคะแนนและที่ห้าเป็นเลกาเนสก็มีอยู่ห้าคะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบแปดเป็นเอสปันยอลมีอยู่หนึ่งคะแนนที่สิบเก้าเป็นคิโรนามีอยู่หนึ่งคะแนนและที่ยี่สิบเป็นบาเลนเซียก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สองอัลอิติฟักเอาชนะอัลอักดุกหนึ่งต่อศูนย์อัลคีลานเอาชนะดามัก เอฟ ซี สามต่อสองและอัลเวดาก็เอาชนะอัลโอโรบาไปสองต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นอัลฮีลานมีอยู่หกคะแนนที่สองเป็นอัลคาดิซิยามีอยู่หกคะแนนที่สามเป็นอัลอิติฟักมีอยู่หกคะแนนและที่สี่เป็นอัลนาเซอร์ก็มีอยู่สี่คะแนนส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่สิบสี่ถึงที่สิบแปดอย่างอัลอักดุกดาวมัก เอฟ ซี อัลโอรูบาอัลไฟฮาและอัลอุกดุกก็ยังไม่มีคะแนน และผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่สี่ อุทัยธานี เอฟ ซี เสมอกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่ง เมืองทองยูไนเต็ดเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี สองต่อศูนย์ พี ทีประจวบ เอฟ ซี เอาชนะระยอง เอฟ ซี สามต่อศูนย์ และ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มีอยู่สิบสองคะแนน ที่สองเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอยู่เก้าคะแนน ที่สามเป็นนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี มีอยู่แปดคะแนน ที่สี่เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมีอยู่เจ็ดคะแนน ที่ห้าเป็น พี ทีประจวบ เอฟ ซี มีอยู่หกคะแนน และที่หกเป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็มีอยู่หกคะแนน ส่วนโซนไทยตารางตอนนี้ที่สิบสี่เป็นอุทัยธานี เอฟ ซี มีอยู่สามคะแนน ที่สิบห้าเป็นเชียงรายยูไนเต็ดมีอยู่สามคะแนน และที่สิบหกเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดก็มีอยู่หนึ่งคะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ